ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีใช้นะครับ เครื่องชาร์จอัตโนมัติ ของ ACDelco นะครับ แต่ ก่อนที่จะทำการชาร์จ เดี๋ยวผมขอ ตรวจเช็ค ค่าแรงดันไฟฟ้าแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ของแบตเตอรี่ลูกนี้ก่อนนะครับ ว่า มี ค่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่าก็ทำการขีบ <laughs> หนีบตัดได้ปะ ขีบขีบ ก่อนอื่นเลยก็ทำการนำ ไอสายสีแดงนะครับคีบขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สายสีดำของเครื่องมิทรอนิกนะครับคีบขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เรามาดูค่า ซี ซี เอ ของ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเลือกเลยนะครับ กด Enter นะครับ แล้วก็ กดเลือกเป็น
ไอ้ regular นะครับ แล้วก็เลือกเป็นที่ ซี ซี เอ แล้วก็เลือกไปที่ เจ็ดร้อย ซี ซี เอ นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ แล้วก็ทำการปริ้นกระดาษออกมานะครับ อ่า ก็จะเห็นได้ว่าไอ้
ค่าแรงดันไฟฟ้าก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ โวลต์นะครับ ส่วนค่า ซี ซี เอ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ซี ซี เอ นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มทำการชาร์จกันนะครับ ด้วย เครื่องชาร์จอัตโนมัติของ ACDelco นะครับ เรามาดูว่าในกล่องนี้มีเครื่องมือ อะไรอยู่นะครับ แล้วก็ใช้งานยังไงนะครับ
ถอดออกมาเลยเขาก็จะมีสายนะครับ สาย แล้วก็มีคู่มือทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษนะครับให้อยู่นะครับแล้วก็มีสายที่ไว้เสียบกับไฟบ้านนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะทำการเสียบนะครับ เสียบไฟบ้านนะครับ อ่าเขาก็จะกระพริบขึ้นมานะครับอ่า ไอตัวหน้าจอตรงนี้จะขึ้นคำว่า off นะครับเพราะเรายังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับอ่าก็ให้เราทำการนำขั้วบวกนะครับสายสีแดง อ่าสายสีแดงนะครับเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่ แล้วก็สายสีดำนะครับของเครื่องชาร์จเข้ากับขั้วลบนะครับ
เสร็จแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ออนนะครับ เปิด ถ้าเราจะทำการชาร์จแบบธรรมดานะครับ ก็คือมันจะมี ไอแอมป์อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ากดหนึ่งทีก็จะชาร์จแบบสองแอมป์ กดครั้งที่สองก็จะเป็นหกแอมป์ ครั้งที่สามก็สิบแอมป์ ครั้งที่สี่ก็สิบสองแอมป์ นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นเขาก็จะบอกสถานะของ เปิดไอแรงดันไฟนะครับของแบตลูกนี้นะครับ แล้วก็ บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ส่วนปุ่มถัดมาก็จะเป็นชาร์จแบบฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ ก็คือ ฟังก์ชันตัวนี้ครับเขาก็จะทำการชาร์จแล้วก็สลาย ไอ้คราบซัลเฟตที่อยู่เกาะอยู่กับแผ่นธาตุนะครับ ตัวนี้ อ่า ส่วนกดถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่ง อ่าถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับกดสองครั้งแบบนี้อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นหมวดวัดไดชาร์จ ที่อยู่กับรถยนต์นะครับ อ่า ส่วนส่วนอีกหมวดหนึ่งก็คือหมวดของ ไอ ไอ Reinforce Activation นะครับก็คือหมวดไอ้ Boost Charge นะครับ ก็คือ ไอ้หมวดเนี้ยเขามีไว้ มีไว้ เหมือนกับกระตุ้นแบตเตอรี่อะครับเหมือนกับว่าถ้าแบตเตอรี่ลูกนั้น ไอ้ทำการชาร์จแบบธรรมดาแล้วชาร์จไม่เข้า อ่าก็ให้เรามาทำการชาร์จด้วยหมวด boost charge นี้นะครับ อันนี้ผมก็จะทำการชาร์จแบบธรรมดาก่อนก็คือ อ่าผมจะให้ ชาร์จแบบฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับก็คือกดรูปฟันเฟืองหนึ่งทีอ่าเขาจะขึ้นเป็นรูปประแจแล้วก็รูปไขควงนะครับ ก็ทำการชาร์จไว้ได้เลย แบบนี้นะครับ เดี๋ยว อีก สัก ชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมาวัดกันต่อนะครับ ว่าทำการฟื้นฟูแบตเตอรี่แล้วฟื้นฟูแบตเตอรี่ ตัวนี้ค่า ซี ซี เอ เขาจะขึ้นมาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่าแรงดันไฟขึ้นมาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยว เรามาทำการตรวจสอบแบตเตอรี่กันนะครับว่าเขาจะมีค่าแรงดันไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้วก็ มีค่า ซี ซี เอ เพิ่มขึ้นที่เท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเลยให้เรา ไอ ปิดสวิตช์นะครับ อ่าแล้วก็ปลด ไอ ขั้วนะครับขั้วลบแล้วก็ขั้วบวกของแบตเตอรี่ออกแล้วก็ทิ้งแบตเตอรี่ไว้ ประมาณ สิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราค่อยทำการ test กัน นะครับ ครับตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะครับสิบห้านาที อ่าผมก็เริ่มทำการ test แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับคีบ ขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบ นะครับเหมือนเดิมครับแล้วก็กดเลือกนะครับกด enter แล้วก็ เลือก regular แล้วก็เลือก ซี ซี เอ นะครับเลือกที่เจ็ดร้อย ซี ซี เอ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการ test อ่า พิมพ์ออกมานะครับ จะเห็นได้ว่าผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ค่าแรงดันไฟแบตเตอรี่อยู่ที่สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสองจุดสี่ โวลต์ แล้วก็ค่า ซี ซี เอ นะครับอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด ซี ซี เอ นะครับ จะเห็นได้ว่าค่า ซี ซี เอ ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ในเวลาหนึ่งชั่วโมงครับ ก็จากที่ผมได้ทำการทดสอบแล้วนะครับ ไอตัวเครื่องชาร์จแบตเตอรี่อัตโนมัติของ ACDelco เนี่ย ก็สามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ลูกนี้ก็คือค่า ซี ซี เอ ของเขาลดลงไปน้อยน้อยลงไปมากนะครับ พอใช้เครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่ตัวนี้ด้วยใช้โหมดฟื้นฟูนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าค่า ซี ซี เอ เขาเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ไอแรงดันไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เหมาะสำหรับใช้กับรถไอแบตเตอรี่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือก็ใช้ได้นะครับ หรือว่ารถไถรถแทรกเตอร์อ่าที่ใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ให้นำไปลองใช้ดูนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้สามารถฟื้นฟูแบตเตอรี่จากที่อะไรนะชาร์จไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับ หรือว่าแบตเตอรี่ที่เริ่มจะเสื่อมแล้วนะครับ ก็ให้ใช้ตัวนี้ลองไปฟื้นฟูแบตเตอรี่ของท่านดูนะครับ ส่วนตัวผมว่าใช้ดีเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณครับ